เนาะ
ຜົວຂຸດເມຍກໍຊ້ອນ ແຕ່ວ່າ
เอ้า ລາວຂຸດແລ້ວຂ້ອຍກໍໄດ້ເງິນກັບພໍ່ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຊ່ອຍກັນເຮີ້ຍ.
ຄ່ອຍມານະ.
ພວກແກ່ນັ້ນ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ຂ້ອຍໄປໝາຍໄວ້ແລ້ວ ເຈົ້າຢາກຂຸດກະຍາມໃດກໍໄປຂຸດໄດ້ເນາະ ອ້າຍเทิด ເຈົ້າວ່າບໍ່? ເພາະວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ເລິກນະ ຂ້ອຍຊິໃສ່ສີ່ທໍ່ຊ່ຳຂອງເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ໃສ່ສີ່ທໍ່ຊ່ຳຂອງເຈົ້າ ພໍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢາກໃຫ້ອ້າยเทิดມີງານເຮັດ ເພາະລາວບໍ່ຄິດຫຼາຍວ່າຊັ້ນຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຄິດຫຼາຍກະ ລົດກະຊິງຂະໜາດຂັບລົດ.
ຢາສູບຊອງໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ໄດ້.
ເຂົາເຈົ້າຢ້ານເຮົາບໍ່ມີເງິນໃຊ້ເນາະ.
ບໍ່ວ່າດອກ ເຮົາຊິບໍ່ມີປັນຍາປານນັ້ນເນາະ.
ມີໃຈຕົນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວເວົ້າໄດ້ກໍ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອີ ເອົາໂລດ.
ແມ່ນດອກ ລວຍ ລວຍກໍໃຜຊິ
ຕົນ
ເຂົ້າໃຈນີ້ເນາະ.
ເນາະ. ລາວກໍເລີກບໍ່ໄດ້ ຢາບໍ່ໄດ້ ກໍຄ່ອຍສູບຫຼຸດຜ່ອນໄປ ລາວກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາສອງຢາສູບ.
ມັນຕ້ອງຄ່ອຍຫຼຸດໄປ.
ສະບາຍຮ້າຍອ້າຍບໍ່ມື້ນັ້ນນະ?
ບໍ່ນະ.
ຄືວ່າຮ້າຍວະ ຮ້າຍອ້າຍວະ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເນາະ.
ເມື່ອຄືນນີ້ເອື້ອຍແຫຼລາວມາຫາຂ້ອຍເມື່ອຄືນນີ້.
ໂອ້ ດີໃຈນະ.
ຝາກຕິດຕາມບ່າວໂອລິແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນອ້າยเทิดພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວໂອລິກໍຊິມາຖາມລາວເລື່ອງຂຸດຫ້ອງນ້ຳ ວ່າອອດວ່າລາວຊິຮັບຂຸດບໍ່ ບ່າວໂອລິຊິໃຫ້ລາວນະ 400,000 ຊິຖາມລາວວ່າ 400,000 ນະຂຸດບໍ່ເນາະ ຖ້າລາວບໍ່ຂຸດກໍຊິໃຫ້ 500,000 ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຕ້ອງຢາກໃຫ້ລາວມີງານເຮັດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາວຂຸດຢ່າງເກັ່ງກໍມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ສອງມື້ກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລາວຂຸດນະ ແຕ່ວ່າຍາກຢູ່ ແຕ່ວ່າລາວເຄີຍຂຸດ ລາວເຄີຍເຮັດ ເຄີຍເຮັດຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ງານລາວເຮັດ ລາວນັ້ນມັນໄດ້ເງິນມາແບບວ່າໂດຍງານ ໂດຍເຫື່ອແຮງເຮົານີ້ ເພິ່ນກໍຊິພູມໃຈເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງເອື້ອຍຈູລີຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໃຫ້ງານບ່າວໂອລິ ທີ່ໃຫ້ບ່າວໂອລິໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ສາທຸເດີເອື້ອຍເດີເນາະ. ໄປເບິ່ງອ້າยเทิดນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍຊຸມອ້າຍໄດ້ເນາະ. ຫັ້ນ ລາວບໍ່ໄດ້ຮ້າຍ ວ່າບອດ
ໄປຮ້າຍພວກເສືອກ ພວກເບິ່ງຄລິບກູແລ້ວກໍແຊຕໍ່.
ອໍ.
แล้วก็แส่ไปทางใหม่อีก
อ๋อแต่
เห็นบ่คอยพูดสื่อก็ลองเบิ่ง
คันว่าบ่พอเจ้าก็ไปตัดเอาอีกเด้อเทิดใหม่ เนาะ ไอ้เทิดนี่เราขยันอีหลีแท้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นไหม เสานะพี่น้องเสาไม้จิกกับไม้ติ้วซ้ำสิเอาละหลังคา น้ำบาดาล คักละบัดนี้
เฮ้ยเถิดไปคนน้ำกันน่ะ
สูงขึ้น
บ่เทิดเราสิเฮ็ด
เออ
อันมุ่งน้ำบาดาลแล้วก่อนพุ่นแหล้ว
หลายเลย
หลายสิ่งใดอันหลายเราผัวไปขุดน้ำในแห้งอันนั้นข่อยก็สิไปเบิ่งคือกัน
คอยที่ ขุดจนบ่หมดนะคอยเห็นคนอยู่ในหันแล้วคอยบ่กล้าอยู่นะ
บ่แล้วเวียกข่อย
ขุดจีรอ
คันคือจิรอ
มันหลายว่าซั่น
โอ้ยเฮ็ดได้บัดน่ะ
พี่น้อง
คอยสิไปยืมเสียม
ไปใส่เบิ่งพี่น้องจีรอเบิ่งแน่สบาย ขุดมา
มื้ออื่นน่ะเจ้ามาอีกบ่
โดย
คาเวียกมาแล้วเขาบ่มีหยังติดขัดเนาะ
แต่บ่มีหยังติดขัดแล้วซื้อเสียมให้เฮานี่เด้อดวง7,000น่ะ
โอ้เอาเสียมแบนนะบ่
7,000 น่ะ ตัวน้อยๆนะเอาเสียมบ่เอาแบบนี้นะเฮาบ่มัก
ข่อยสิจัดมาให้ดอกเสมอเสียมซื่อๆนะ
เฮาสิขุดจิหลอก
คันว่าตั้งใจขุดที่รอปาน
หยาดกินไก่เถิด
เสียมดวงเดียวแล้วญาติกัน
เห็นบ่ผ้าตัวเขาซื้อให้นะเอาไปถิ่มเลยแล้วก็ใส่ผ้าตัวนี้
เรื่องยากเรื่องช้าดอก
เอาไอ้เทิดเบิ่งนั่งก่อนข่อยสิถามเจ้าเรื่องห้องน้ำอันนั้นนี่เจ้าสิรับขุดบ่นะเอานั่งนั่งนั่ง
อันนี้จักตั้งใจ
ห้องน้ำไผ
นั่งจัน แม่น
ว่าไอ้
ห้องน้ำป้าออดสิจ้างไอ้เทิดว่าซั่นซะ
จ้างอะไร ให้เขารู้น้ำแน่อย่าปรึกษากันหลาย
บ่แม่นก็ให้ฮู้นำหั้นแหล้ว
ไปคอยเที่ยงกล้องเบิ่งเห็นหยังอะนะ
ไปได้ไอ้เทิดสิรับขุดอยู่บ่ห้องน้ำ
ไว้
400,000ได้ข่อยจ้างเจ้าขุดบ่
หวายจักแมทเลย
จักแมต
ก็ซ้ำของเจ้านี่แหละ บ่ได้กว้างกว่าแล้วก็บ่ได้หอมกว่า
ว้ายใครสิบ่พูดเนาะดิน
ขุดเนาะ 400,000 เนาะเดี๋ยวค่อยสิไปมา
ไอ้เถิดดินหินซ้ำจะไปพูดแล้วว่าจะขี้
มาไปแล้ว
หมายไว้
แตกแล้วเศร้า
บ่แล
มันเป็นดิน้บวมเลยสบายเลย
วคัน
มันเป็นดินหิน
มันแบบ หินอยู่นะ
เห็นว่าขี้ย่อยย้อนเนาะ
หิ นมันหักบ่แน่นคือดินเด้อเจ้าถ้าค่อยเบิ่ง ดินเด้อเจ้ามันแน่นดินเด้อเจ้าน่ะ
เออจ้างเฮาแล้วเฮาบ่มีเงินนะ
เออเจ้าไปขุดกับไอ้เทิดเด้อ
ไอ้เถิดขุดแล้วค่อยได้เงินเลย
อ้าว <laughs> ก็ช่วยกันตัวเนาะ
ผัวขุดเมียก็ซ้อนแต่ว่า
อ้าวเราขุดแล้วค่อยก็ได้เงินกับพ่อเลย
แม่น
ช่วยกันเฮ้ย
ค่อยมานะ
พวกแก่นั้น มีแต่ว่าให้ค่อยไปหมายไว้แล้วเจ้าจะขุดกะยามใดก็ไปขุดได้เนาะไอ้เทิด จะว่าบ่
อืม
เพราะว่ามันก็บ่ได้เลิกนะข่อยสิใส่ซีท่อจำของเจ้านี่แหละ
รถไถ
ใส่ซีท่อจำของเจ้าพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกมาเขา
ไม่รักหัวบอก
อยากให้ไอ้เทิดมีงานเฮ็ดพอเราบ่คิดหลายว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย บ่คิดหลายกะ รถก็ซิ่งขนาดขับรถ ຄືຊິງແທ້ຂັບລົດ. ໂອເຄ ຮະ ອ້າຍເທີດນັ້ນແລ້ວ ອ້າຍເທີດຮັບປາກລະ.
ຮັບປາກລາວວ່າຈະຂຸດບໍ່?
ແມ່ນ.
ລາວຮັບປາກລະ.
ແມ່ນໆ ເບິ່ງ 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 ວ່າຊິໄປຖາມພໍ່ແພດ ພໍ່ລູກແພດ ອ້າຍເທີດຮັບປາກລະໄດ໋.
ເລື່ອງຂຸດຫ້ອງນ້ຳບໍ່?
ແມ່ນ ລາວວ່າຂຸດ ລາວວ່າ 4 ແສນກໍຂຸດ ລາວວ່າ 4 ແສນ ເຮົາກໍສົມມຸດວ່າອັນນັ້ນ ເຮົາກໍຊື້ນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານໃຫ້ລາວກິນນຳເດ້ເນາະ.
ໃຄກວ່າ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ລະລ້າລະເດ້.
ແມ່ນ.
ສາວໃບກໍໄປຂຸດຈິຫຼອກຂາຍ ຜົວກໍຂຸດຫ້ອງນ້ຳເອົາເງິນ.
ສົມມຸດວ່າເຮົາກໍເບິ່ງຄວາມຍາກຄວາມງ່າຍເທື່ອເຮົາ ອັນນັ້ນກໍ
ໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ເບິ່ງ ບາງເທື່ອຫີນມັນອັນນັ້ນ ມັນກະ
ເບິ່ງກ່ອນ
ບາງທີແລ້ວ ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຈົບເນາະ ບໍ່ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນໆ ຄັນມັນຍາກແຮງ ເຮົາເບິ່ງມັນໃນຕາມຍາກແຮງ ເຮົາກໍເພີ່ມໃຫ້ລາວຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ
ນະ. ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳເຈົ້ານະບໍ່ສາວໃບ?
ອ້າວ ຄັນຄືໃນຫຼັກຫົວຊ່ວຍນີ້ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ.
ເບົາລີວ່າເທົ່າໃດເກາະ?
4 ແສນກ່ອນ.
4 ແສນກ່ອນ.
ແມ່ນ ພໍແລ້ວເຮົາຈຶ່ງເບິ່ງວ່າຄວາມຍາກຄວາມງ່າຍເທົ່າໃດ ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ລາງວັນລາວຫັ້ນນະ ພໍ່ນ້ອງແພດ.
ໂດຍ.
ມີຫີນແຕ່ທາງເທິງຂຸດລົງໄປ
ໃຫ້ລາວຂຸດຊື່ໆເນາະ.
ແມ່ນ ລາວຂຸດຊື່ໆເດ້.
ໂອ້ ໂດຍ.
ຢາກກິນກໍສອງມື້ ຖ້າຂ້ອຍວ່າ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບາງເທື່ອເຮົາມາຖ່າຍມາຫຍັງ ເຮົາກໍລົງຊ່ອຍລາວ ກະຈອກກະແຈກຄືເກົ່າ ເຮົາເຮັດຫັ້ນແຫຼະ.
ຈົບຄລິບລົງຊ່ຳນີ້ແລ້ວ.
ເອົາ ພໍ່ນ້ອງແພດເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ໃບເຈົ້າຊິຊ່ອຍອ້າຍເທີດຢູ່ບໍ່?
ໂອ້
ຖ້າເບິ່ງມືໄປ
ເບິ່ງກ່ອນ
ມືໄປຂຸດກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຖ້າເບິ່ງມືໄປຂຸດກ່ອນລາວວ່າ.
ແມ່ນ ລາວຫິວເຂົ້າ
ດີໃຈນະ ມາເຫັນສອງຜົວເມຍດີຂຶ້ນຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ເຫັນຊາວແລ້ວກັບອັນ
ບໍ່ນ້ອຍບໍ່?
ບໍ່ນ້ອຍເພິ່ນມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄ່ຳແລ້ວ
ເພິ່ນທັກຊວນຂ້ອຍຢູ່ ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍກັບແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊັ້ນກໍຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບຊ່ຳນີ້ຊະກ່ອນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ.
ບ່າວເທີກຳລັງທຳໃຫ້
ຄັນຊິໄປນະ ຂ້ອຍຊິໄປຢືມສຽມເດີເທີດ.
ຢາກໄດ້ສຽມບໍ່?
ບໍ່ ເຮົາຊິໄປພາລາວໄປຂຸດຕອນແລງ ນີ້ນະ ໃກ້ໆນີ້ ພໍໄດ້ຍັງ 100 ໂຕ 200 ຄັນໄປສອງຄົນນັ້ນໄດ້ດອກ 200. ແຕ່ກໍເຫັນຄົນຫຼາຍຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກໍ
ດີ ອ້າຍເທີດຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍດີໃຈ ຫາງານໃຫ້ລາວເຮັດພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ແມງຈະລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຕ້ອງເອົາກົກຫຍ້າຂິວນະມາໃສ່ມັນ ພໍ່ແພດ.
ຕ້ອງເອົາໃບຕອງຫາວໄດ້ ເພິ່ນເວົ້າ ຖ້າເອົາໃບຕອງດິບມັນມີໂອກາດໃຫ້ບໍ່ຕາຍໄວ.
ແມ່ນບໍ່? ມັນກິນບໍ່? ມັນອີ່ມແຮງບໍ່?
ບໍ່ ແຮງ ລັບຂອງແມ່ຄ້າເຂົາເວົ້າໃຫ້ຟັງນະ.
ມັນອີ່ມແຮງ
ໃບຕອງດິບນີ້ມັນ
ໂອ້ ພໍ່ແພດມີສົມບັດແທ້ນີ້.
ຄວາມປຽກ ຄວາມຊື້ນ ມີນ້ຳມີຫຍັງວ່າມັນຈຶ່ງ
ໄປນະ ສູບນຳມຶງ ຢານີ້ຄືໝົດໄວແທ້ວ່າ.
ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ.
ຢາສາມຖົງຍັງເຫຼືອ.
ເບິ່ງບ່າວລິຊິເອົາຕະປູ
ເກັ່ງເລີຍເນາະ.
ຂ້ອຍເຫັນຕະປູຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຈັກໄປໃສ ເລີຍເຮົາເລີຍຊື້ມາ. ປູແປດ ເອີ ຕະປູຫົກໃຊ່ບໍ່ວະ ຂ້ອຍຊື້ຕະປູແປດວະ. ຫວຽດມັນເອົາໃຫ້ນະ ໝໍຫວຽດນ້ອຍໆເອງດອກ. ປະເພດຕະປູອີຫຍັງນີ້?
ໂອ້ ຕະປູຫົກອັນນີ້
ປູແປດ.
ເອີ ປູແປດຕົວນີ້
ຍາວເທົ່າໃດຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ໄດ້ ປູແປດ
ເນາະ
ປູແປດໄດ້ຢູ່.
ນີ້ເດີ ອ້າຍເທີດ ເຮົາຕະປູເຮົາໄວ້ກະຕິກເດີ.
ນອນກ່ອນ.
ຄັກລະບາດນີ້
ດັບໄປເລີຍດຽວນີ້ ສັນຍານກໍໄດ້ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ວ່າຈັກຈົ່ມຫຍັງ ຈົ່ມກະລ່ອມກ້ອມແກ້ມຢູ່.
ສວດມົນນະ.
ຮະ?
ໄຂມາໃຫ້ນະກວ່າ.
ຢ່າເຮັດນະ.
ໄຂເບິດເນາະ ໂທລະສັບກໍຊິເບິດແບັດ.
ໃຫ້ໄຂເພິ່ນເດັດຂາດ.
ໄຂໄດ້ບໍ່ແພດ.
ໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ 10 ນາທີກ່ອນ. ເອີ
ໄຂໄດ້ ໂທລະສັບກໍຊິເບິດແບັດນີ້ຫວາ.
ໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ 10 ນາທີກ່ອນ ຈັ່ງໄຂເພິ່ນ. ຂ້ອຍຊິໄຂກໍໄດ້.
ພໍ່ແພດອັນເຊື່ອມຢູ່ບໍ່ນັ້ນນະ?
ບໍ່ດອກ ຂ້ອຍລົງແລ້ວເດ້.
ພໍ່ແພດແຮ່ງທັອບຟອມແລ້ວດຽວນີ້.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີບໍ່ນ້ອງແພດ?
ສະບາຍດີ.
ໄປເບິ່ງອ້າຍເທີດບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄປຖາມ
ໜໍ່ໄມ້ຕຽມແກງ ຈິລໍຕຽມແກງ.
ແກງໃສ່ແມງຈະລໍກໍຄັກຢູ່ໄດ໋ໜໍ່ໄມ້.
ແກງໃສ່ໝໍ້ແລ້ວໜໍ່ໄມ້ ແກງຈິລໍ.
ເອົ້າ.
ຂົ້ວນະ.
ແຫ້ງແລ້ວບໍ່ເທີດ? ຕັດບໍ່ນີ້?
ໂຕລະ 200 ກີບ.
ມາປ່ອຍ
ໂອ້ຍ
ເປັນໄຫ
ໂອ້ ສູງກໍສູງດີຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລາວກໍພາລະຂອງລາວ ວຽກລາວກໍມີ.
โอ้ ก็เข้าใจแล้ว เรามีเวียกมีภาระของเรา
ລາວນອນຢູ່ໝູ່ ໝູ່ນອນຢູ່ໝູ່ກໍໄດ້ເງິນ ເຮົາບໍ່ມີຮອດໝູ່
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍນອນຢູ່ ໝູ່ກໍໄດ້ເງິນ ເຮົາຕ້ອງໄປຫາ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ດີແທ້ ເດ້ ບັດນີ້ ເກັ່ງ แท้เด้
ຂະໜາດລາວ ບໍ່ມີ ຢາສູບລາວ ຍັງໄປ ເອົານຳພີ່ນ້ອງລາວ ຂ້ອຍບໍ່ມີຢາສູບ ບໍ່ມີໝ່ອງໄປຂໍ
ถ้าเจ้าบ่มียาสูบบ่มีบ่อนไปขอ
ລາວນະ ຄັນຢາສູບລາວໝົດແລ້ວ ລາວກໍໄປເອົານຳຄົນລາວຮູ້ຈັກ
ອ້າຍเทิดน่ะบ่ ดีแล้วถ้าเจ้ามีผู้ฮักผู้แพงไปขอไปหยังก็ได้
ເຮົານະ ຄັນບໍ່ມີ ແລ້ວໄປ ຂໍນຳໝູ່ ຍາກ
เฮาก็ต้องสู้แล้วเด้อสบายเด้อ
ຂະໜາດ ຊິໄປຕິດໜີ້ໃນຮ້ານຄ້າໝູ່ ໝູ່ຍັງບໍ່ເຊື່ອ
เขาเจ้าบ่ให้ติดหนี้ใช่บ่
ໄປຕິດລອງເບິ່ງດູ 5,000 ກີບກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ຢາສູບຊອງໜຶ່ງກໍຍັງບໍ່ໄດ້
เขาเจ้าย้านเฮาบ่มีเงินใช้เนาะ
ບໍ່ວ່າດອກ ເຮົາຊິບໍ່ມີປັນຍາປານນັ້ນເນາະ
มีใจตนนะพี่น้องเอ้ย เราเว้าได้ก็
ເອົາໄປຕິດ ຕິດປະມານ
พี่น้องเนาะ
ເອີ ເອົາໂລດ
ເຊື່ອໂລດ ໄອ້ເທີ
ແມ່ນດອກ ລວຍ ຄັນລວຍກໍໃຜຊິ
ตน
ຕິດ ໜີ້ເນາະ
เข้าใจเนาะ เราก็เลิกบ่ได้ ยาบ่ได้ก็ค่อยสูบลดผ่อนไป เราก็ได้พี่น้องเอ้ย ยาสองยาสูบ
ມັນຕ້ອງຄ່ອຍຫຼຸດໄປ
สบายฮ้ายอ้ายบ่มื้อนั้นน่ะ
ທີລະໜ້ອຍ
ບໍ່ນະ
คือว่าฮ้ายวะ
ລາວຊິ ຫາຍ ພີ່ສັກ
ฮ้ายอ้ายวะ บ่ได้ฮ้ายเนาะ
ເມື່ອຄືນນີ້ເອື້ອຍແຫຼລາວມາຫາຂ້ອຍເມື່ອຄືນນີ້
โอ้ ดีใจนะเพิ่นมาหาอ้ายดีใจนำเด้อ
ເອື້ອຍ ແຫຼໄປ ບອກວ່າພໍ່ນ້ອງແພດຊິມາ ເອື້ອຍແຫຼໄປຖາມຂ້ອຍວ່າບໍ່ຫາຍບໍ່ ເຂົາວ່າຖາມອ້າຍเทิดຜູ້ແລເປັນຄົນໃຫ້ຫາຍ
เออ อ้ายเทิดให้ฮ้าย
ເຮົາຊິຫາຍພີ່ສັກ
อ้ายเทิดถาม อ้ายถามแล้ว เราบ่ได้ฮ้ายเราอะ
ລາວບໍ່ໄດ້ຫາຍ ຫາກລາວເວົ້າລະແວງຊິຕາຍຊະ
เจ้าน้อยใจบ่ ข้อยถามเอา เจ้าน้อยใจอันคนอื่นได้กระเซ้าได้เข้าสอบใหญ่ได้หลายบ่ เจ้าได้เข้าละ 10 โล 20 โลนี่บ่ ข้อยเห็นนะ
ມັນ ບໍ່ແມ່ນນະ
บ่แม่น
ຜູ້ປະກາດ ຜູ້ເອົາລົງເຟສແລກໆ ກໍຂ້ອຍເປັນຄົນເລີ່ມຕົ້ນ
ປະກາດຜົວລົງເຟສ
เอ้
ແລກໆ ລູກຂ້ອຍເສຍ
ยก็คือเข้านี่เจ้าก็ยังสิได้อยู่ดอกสบาย
ແມ່ນໄດ້ ຫາກເປັນຄົນໃດແລະພັດໄດ້ແລະໄດ້ໝົດທຸກຄົນ ຫາກເປັນຄົນປະກາດແລກໆນະຂ້ອຍ
ได้อยู่ดอก แต่ว่ายังบ่ถึงเวลาเด้อ แต่สิได้อยู่ดอก มันหมดมันนี่ก็สิได้เข้าสอบใหญ่หั้นล่ะ
ເຮົາ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ວ່າຢ້ານ ບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ໄດ້ຄິດດອກແບບນັ້ນ
เออ
ຫາກຄົນອື່ນເຂົານະ
เจ้าบ่ต้องน้อยใจเด้อ
ເຜີໆແລ້ວເຂົາແຊອີກ ຊິເຈົ້າເອົາລົງແລ້ວເຂົາເກັບໄປແຊຕໍ່ອີກ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້
เออเพราะว่า
ຮູ້ຢູ່ ດອກ ບາງຄົນລະດີ
เนาะ
เอ้ยจักไหน
เฮา
บ่น้อยใจก็ได้เนาะ
แม่นเพราะบางคลิปแล้วก็เว้าอะนะพี่น้องเราอาจสิมีความน้อยใจกะ
เว้าง่ายเฮาบ่ได้ป้าให้เขาเรากินเบิดดอก
นั้นพี่น้องเนาะ แม่น
สอบใหญ่ก็มานักเฮือนละละ เนาะบ่แพ้
แม่นแม่นแม่น แม่ผู้เพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้เพิ่นก็ยังสิซื้อให้เจ้าอยู่สบาย เพราะว่าเพิ่นคอยเบิ่งเจ้าตลอดเด้ เจ้าบ่ต้องย้านก็ได้เด้อเจ้าสิได้อยู่ดอกข้าวสอบใหญ่นะ บางทีนี่เจ้าซื้อข้าวสอบใหญ่มาปะไว้เฮือนแล้วบางเทื่อถ้าเจ้าสองคนบ่อยู่เด้ซะ
แล้วก่อน
เขาหลักเอาเห็นบ่พาเขาก็ยังเขาหลัก
ห่านผ้ากำลังอีกแล้ว
ไก่ไปซ่อนอยู่นี่ก็เสียจังไดเขาสิว่าว่าสิคอยอีก
เออไก่คนข้างบ้านนะ
เลยเราบอกให้เบิ่งให้
เฮีย นี่
เราบ่ได้หาเรื่องสิคอยดอก
เอออันนั้นแหละสบายข่อยย้านมันเฮียมันหยังยามเวลาเจ้าบ่อยู่หั่นแหละ เอาสอบใหญ่ก็ได้
เบิ่งสาวใบกันเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แขกกำลังสัมภาษณ์สาวใบอยู่พี่น้องในตอนนี้ก็ได้ ของไทยจักยังหวานแถวนี้ก็บ่ได้ยังจัก
เมื่อยเมื่อยเราอะพี่น้องเอ้ย
สบายดีเรื่องหาสัญญาณ
คนแล้ว
สัญญาณบ่มีอยู่บ้านสบายนี่อึดสัญญาณแฮง
เบิ่งพอลูกแพทย์สิตั้งกล้องเลย
โดยเอ้าบอกว่า
เมื่อยยังบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ ตั้งกล้องได้เลย
ยืดคอมันขึ้นผมคอยนะ
เออ ยืนยาวๆวะ
สต็อปไว้ก่อนจึงยืดหรืออย่ามันบ่สั่นก็ได้ให้สีลายตารถเจ้าเฮ็ด
โอ้ยจุดๆ
เฮ็ดแผ่นดินไหวหรือบ่
เออแฟนดินไว้
เป็นได้สัมภาษณ์สาวใบแล้วน้อยใจบ่เราอะ
เอ้ยธรรมดาเลยเนาะพี่น้องเลยเกิดความน้อยใจกันเล็กน้อย
ปากก็แห้ง เห็นบ่บาบอสปากคอ
อ่า สู้ๆเด้อสบายเด้อ
ปากคอ คอแห้ง
เฮายืมพาเสพาไอ้เทิดไป
หึ
เห็นนั่นเห็นน้ำบาบอสไปก่อน
ขุดจิหล่อมื้อเช้านี้เฮายืมเสียมเขาซาแตวเขาก็บ่ให้
ยืมเสียมเพิ่นก็บ่ให้ซ้ำ
บ่
ยืมเสียมอันป้าแต๋วนะ
เลยขนาดว่าคนรู้จักกันเนี่ยนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ ความน้อยใจอะนะยืมเสียมหมู่ก็ยังบ่อยากให้แล้วว่าซั่น เอ้าเดี๋ยวอ้ายรับปากเด้ออ้ายเข้ามาบัดนี้อ้ายสิซื้อเสียมมาให้เจ้าเด้อ
เลย
อ้ายสิซื้อเสียมมาให้เจ้า
คันเฮาขายจิหล่อเฮาก็ไปซื้อได้อยู่ดอกอยู่นาเทิงนั่นเขาขาย
เสียงไปได้ถามเราก่อนนะ
เสียมแบบคืออันอ้ายซื้อเข้ามาตะกี้นี่บ่เอาแบบนี้เนาะเป็นบ้องนี่เนาะ
บ่เอาแบบนี้เอาแบบ
แบนๆนะบ่
แม่นตัวราคาถูก8,000 10,000
โอ้อยากได้ตัวราคาถูกพี่น้องเอ้ย
เอาแบบเป็นด้ามมีด้ามเล็กเลยบอกว่าเอาบ่แบบ
เอาตัวน้อยๆนะเฮามาขุดตัวน้อยๆ
โอ้บ่เราอยากได้แบบข่อยซื้อมาตัวรุ่นก่อนเลยตัวคุณละขวดแล้วมันหักนะ มัน
มันแปรบ่
อันนั้นมันแปรมันสิเข้ากูจิรอนะแต่ว่ามันสิหักไว้
เอาไว้ก็ยามันเฮามักตัวนั้น
โอ้มันเข้าตัวนะ
เฮาจะเกาะอันนั้นอันนี้สบาย
เออเฮาไปหาหน่อไม้เฮาก็เกาะเอาโลด สบายตัวนั้น อ้ายสิซื้อตัวนั้นน่ะมาให้ซะเด้อ เออเจ้าบ่ต้องน้อยใจดอกสบายเอ้ย เฮ้ยผู้ใดเข้ามาเจ้าก็ต้อนรับเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดอ้ายเทิดอันบ่าวน้อยสาวแหล่มาก็เพิ่นดีใจอันเพิ่น
เฮา บ่ได้ให้ดอก
เป็นห่วงเจ้าใด
ไอ้น้อยกับสาวแหล่นั้นเฮาบ่มี
ไผก็อย่าเจ้าก็ฮักแพงเพิ่นเด้อเพิ่นก็ฮักแพงเจ้าใด
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍດອກ ເຈົ້າມານະ ຂ້ອຍຮ້າຍພວກເສືອກ.
ໂອ້ ຮ້າຍພວກເສືອກ. ແຕ່ອ້າຍນີ້ກໍຮັກແພງຄືກັນ ທີ່ອ້າຍເຂົ້າມາຫານີ້ກໍໄດ້.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າດອກ ວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຄືອ້າຍເຮີດກໍຄັນແບບນີ້ລາວຢູ່ ແລ້ວຄັນວິດຈັກໜ້ອຍ
7 ນາທີ
ໃຫ້ກັນຈັກດີເນາະ ນີ້ວ່າມັນ
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ເບົາລິກໍໄດ້ຄຳຄວາມເຂົ້າໃຈແລ້ວກັບອ້າຍเทิดว่าລາວຮັບຂຸດຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ສົມມຸດວ່າ ອັນລາວຂຸດ ລາວຂຸດດີຂຸດຫຍັງ ເຮົາກະຂຸດແລ້ວໄວຫຼືແລ້ວຊ້າ ເບິ່ງຄວາມຍາກຂອງລາວນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິເພີ່ມເງິນໃຫ້ລາວອີກ ຄັນວ່າມັນຍາກນະເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຈ້າງແພງໂລດບາດດຽວມັນກະບໍ່ຢາກຄັກປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ແທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ປຶກສາຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນອີກທີໜຶ່ງຄືເກົ່າ ຄືເອື້ອຍຈູລີຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍທາງຄລິບນີ້ ເບົາລິກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍຈູລີອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເບົາລິຊິຂໍໂຕກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ວ່າຊິໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງປ້າວອນອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນບ່າຍໆເນາະ ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າໄປຈອບເພິ່ນ ເພິ່ນຢູ່ວ່າຈັ່ງໃດກິນຈັ່ງໃດເດ້ຊະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາເອົາເພິ່ນໄປແລ້ວເດ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງ ຄວາມເຈັບຢ່າຊິໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ຄືເກົ່າຄືເດີມຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນບາດນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຝົນເບິດຝົນລະ ທ້ອງຟ້າສົດໃສ ບ້ານເຮືອນ ເຮືອນຊານລ້ານຊ່ອງກໍເປັນຕາຢູ່ບາດນີ້ ເບິດຝົນເບິດຟ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີເດີ ເອົາ ພີ່ນ້ອງ.